สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแคทนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับจุ๋มนะคะ
ค่ะ วันนี้เราอยู่ในกิจกรรมนะคะ ทดลองขับจัดเต็มกับมือโปรนะคะ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติสัมภาษณ์ครูฝึกจากทีเด็กหรือว่า Toyota Driving Experience Park นะคะ ซึ่งวันนี้ท่านก็ได้นั่งอยู่กับเราแล้วนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พูดครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเอ่อเอ็นครับ จาก Toyota Driving Experience ครับ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมีการสัมภาษณ์พูดคุยกันเล็ก ๆ น้อยๆนะคะได้ค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาทราบถึงค่ะพี่เอ็นคะไม่ทราบว่าโครงการนี้ค่ะ จัดทำขึ้นเพื่ออะไรคะ
คือวัตถุประสงค์เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วัตถุประสงค์หลักๆ คืออยากให้ลูกค้าได้สัมผัสครับ กับกับออปชันและฟังก์ชันที่มีอยู่ในตัวรถเพราะ
อืม
เพราะอะไร เพราะว่าหลายท่านที่ว่าไม่ทราบเลยว่ารถท่านมี มีแบบว่าเช่น เอ บี เอส อี บี ดี Electronic Brake Distributor ตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรก
ค่ะ
หรือว่า บี เอ Brake Assist รวมกระทั่ง เอช เอ ซี
ค่ะ อื
ระบบหน่วงในทางลาดชันนะครับลูกค้ายังไม่ทราบว่ารถท่านมี
ม ค่ะ
เพราะเราก็เลยมาวันนี้เราเราจะมา
ค่ะ
อธิบายลูกค้าได้มีประสบการณ์ร่วมกันว่าว่า
ได้ค่ะ
ฟังก์ชันที่มีหรือออปชันที่มีเนี่ยจะช่วยเหลืออะไรท่านได้บ้าง
อื
ได้ค่ะ
ครับ
มค่ะ
อืม ก็อยากจะให้พี่เอ็นช่วยฝากทริคเล็ก ๆ น้อยๆเกี่ยวกับการขับขี่รถอย่างปลอดภัยนิดนึงค่ะ
อ๋อ เอาเป็นว่า รถพร้อมอยู่แล้วครับที่จะพาท่านทุกท่านพาไปแบบสนุกสนานและปลอดภัยนะครับเหลือแต่เราเนี่ยแหละครับผู้ขับขี่ผู้ขับขี่เราต้องอ่า
ค่ะ อืม
พร้อม
ค่ะ
อืม
เมื่อรถพร้อมแล้วคนต้องพร้อมพร้อมยังไงหนึ่ง
ค่ะ
พักผ่อนให้เต็มที่นะครับสองไม่ง่วงไม่เมานะครับนั่นแหละจ้ะเพราะฉะนั้นสองประเด็นขอโทษครับไม่ง่วงไม่เมาคือประเด็นสองประเด็นที่อยากให้ผู้ขับขี่เตรียมความพร้อมตัวเองด้วย
ค่ะ ไม่ง่วงค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ รถพร้อม คนพร้อมปลอดภัยแน่นอน
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
เรียกว่าง่วงก็พักเนาะอย่าฝืนขับนะ
ได้ ก็พักใช
ตอน่
คะ
ค่ะ
นี้ก็จะคุณจะก็สามารถขับขี่อย่างปลอดภัยและสนุกสนานไปกับโตโยต้าได้ด้วย
อืม
ได้ค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าพี่เอ็นมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมทุกท่านบ้างไหมคะ
อ๋อ
ค่ะ
เอาเอาเป็นว่าถ้าบอกว่าลูกค้าท่านไหนครับหรือว่าทุกท่านเลยครับถ้าต้องการทราบว่ารถของท่านมีฟังก์ชันและออปชันอะไรที่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ด้านบ้างไม่ว่ากรณีไหนก็แล้วแต่นะครับเอ่
อืม
อเรียนเชิญได้เลยครับที่ Toyota Phuket Motors ครับ
ภูเก็ตมอเตอร์
ใช่
ใช่ค่ะ ก็นะคะ
ผมพร้อมเลย
อืมใช่ค่ะ
จะให้อ่าประสบการณ์เอามาแบ่ง แบ่งแชร์กันนะครับมาแชร์กันประสบการณ์ว่าว่า
ได้ค่ะ
รถยนต์ช่วยเหลืออะไรเราได้
ได้ค่ะ
ครับ
ก็พี่ๆน้องๆชาวภูเก็ตทุกท่านนะคะ ใครที่อยากจะมาพบกับพี่เอ็น แล้วก็อยากจะได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับการขับขี่รถอย่างปลอดภัย
อืม
เรียนเชิญที่ Toyota Phuket Motors นะคะ
ใช่
เราอยู่ยาวๆกันถึงห้าโมงเย็นเลยเนาะพี่จุ๋มใช่ค่ะ
ใช่ ของวันนี้นะคะ
ขอเชิญทุกท่านนะคะ